สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมากินข้าวกับนึ่งปลาแซลมอนใส่ผักกวางตุ้งเด้อพี่น้อง กับข้าวเหนียวแดงเฮาหุงเอา เฮ็ดง่ายๆ นี่ พริกหน่วยกัดก็ได้ หรือแล้วแต่ เฮาบ่ได้ใส่พริกเนาะ เฮาก็เอาพริกขี้หนูมากินกับก็ได้ ผักกวางตุ้งเขาก็เอามาให้ หัวปลาแซลมอนเขาก็เอามาให้ เฮาก็เฮ็ดกินตั๊ว เฮ็ดแบบผสมนะ สับแล้วก็หมัก ดองไว้คือจั่งปลาร้าเฮานี่ล่ะ ใส่กระเทียม ใส่อันนี้ไป หมักข้ามคืน มันสิส้มแฮง หมักตอนเช้ากินตอนแลงก็สิพอดี นี่เฮาอย่าทิ้งหัวปลาแซลมอน มันมีค่าสำหรับเฮา ข้าวเหนียวแดง หุงเอา คร้านมานะพี่น้อง กินคนเดียวเฮ็ดจั่งใดก็ได้ง่ายๆ หุงเอามันสิแซ่บ ได้กินไวนำ นึ่งปลาแซลมอน ใส่กวางตุ้ง แซ่บๆ นำกันเด้อ มีหมู่กินก็สิแซ่บอยู่เด้นี่ น่ากินน่าทาน กินผักนำ กินปลานำ ร่างกายสิได้แข็งแรง หัวเข่าสิบ่ได้ปวด มันจะไปซอยเลี้ยงหัวเข่าเฮานะ ปลานะ ปลามีประโยชน์ ผักมีประโยชน์ มีประโยชน์ทุกอย่างนั่นล่ะ กินเข้าไปปะ เฮาไปทางพี้ ไปเลาะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลาะเบิ่งเวทีเฮา เฮ็ดเวทีใหม่เด้อพี่น้อง สร้างเวทีใหม่ กระถางดอกไม้ ต้นโปยอันนี้ ต้นอีหยังนะ ดอกบานชื่นบานเย็นอีหยังนี่ เวทีเฮาพี่น้อง ต้นมะยมอะ ตัดออกให้มันงามๆ เลาะใบมันออก มาตั้งเวที ไว้ถ้านั่งเล่นนะพี่น้อง นั่งไปนี่ นั่งลงเล่น ได้เบิ่งขยะ ได้เบิ่งถนนหนทาง ได้เบิ่งวิวทิวทัศน์ไปแหล้วเนาะ ถ่ายโครงถ่ายคลิปไป ตามภาษาเฮาแล้วนี่ ต้นมะขาม หันมาพี้ก็สิเป็นร้านขายของเฮาเนาะ ขายของชำเฮา สิเป็นถนนหนทางติดกับถนนเลยพี่น้องเอ้ย ทางพี้ก็สิเป็นเฮือนคนเฮือนหยัง หอพักเพิ่นน่ะนะ ต้นมะเขียบเฮา นั่งหม่องนี้เฮาก็ได้ส่องเบิ่งเขามาทิ้งขวดทิ้งหยัง เฮาก็เก็บมาไว้ขายนะพี่น้อง มีประโยชน์หลายอย่างเด้ ฮ่มบักยมนะ นิยมชมชอบคือเพิ่นว่าแหล้วเนาะ ต้นมะยม สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย